ผมก็แนะนำการจัดพอร์ตเบื้องต้นในช่วงตลาดผันผวนว่าควรเน้นในสินทรัพย์ที่มีเขาเรียกว่ารายได้อย่างสม่ำเสมอนะครับคงหนีไม่พ้นว่าสินทรัพย์ 3 ประเภทที่ผมขอแนะนำนะครับที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยในช่วงนี้ 1นะครับคือ property fund เนื่องจาก property fund เนี่ยได้ dividend จากในแง่ของกองทุนค่อนข้างเยอะนะครับระดับ 7-8% 2นะครับก็คือกองทุนตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง โดยเฉพาะตราสารหนี้ที่เน้นลงทุนในเขาเรียกว่าหุ้นกู้เอกชนในประเทศระยะสั้นนะครับ3นะครับก็คือหุ้นปันผลนะครับซึ่งหลาย ๆ ตัวในประเทศไทยเนี่ยมีหุ้นปันผลที่ให้ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ 6-8%นะครับทั้งๆเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ก็เลยคิดว่า 3 ตัวนี้ให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับส่วนในแง่ของหุ้นที่มีความผันผวนสูงๆแต่ปันผลต่ำๆนะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่ไม่มีกระแสเงินสดออกมาเลยระหว่างทาง หรือไม่มีเขาเรียกว่าในรูปของดอกเบี้ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงในช่วงที่ตลาดผันผวนเยอะๆ จากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสผันผวนมากกว่าณจุดตอนนี้อีกนะครับเพราะว่าในแง่ของสภาพคล่องในโลกนี้เนี่ยจะมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่กระทบกับ ความมีสภาพคล่อง ซึ่งกระทบกับ sentiment การลงทุน ก็ผมคิดว่าจากนี้ไป 12 เดือน ถ้ามองไปสิ้นปี 58 ผมว่าความผันผวนเยอะขึ้นเยอะเลย